รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะบ้านคือเพื่อนที่พร้อมช่วยคุณ สินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
Best International Travel and Agency
สายการบินนกแอร์ We Fly Smiles
และตอนนี้ค่ะหมอบีเต่าก็ได้พาหมอบีมาถึงจุดไฮไลท์ หนึ่งในห้ามหาบูชาสถาน
ครับ
เมืองย่างกุ้งถ้าเกิดมาแล้วแล้วไม่มาที่นี่ไม่มาที่มหาเจดีย์ชเวดากองถือว่า
มาไม่ถึง
มาไม่ถึงประเทศเมียนมานั่นเองนะคะ
อืม
เห็นว่าสถานที่นี้ค่ะมีจุดที่ควรที่จะมากราบไหว้สักการะขอพรด้วยนะคะมีความสำคัญเป็นมาอย่างไรหมอบีเชิญเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คือมีพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์ที่ถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบต่างๆไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนสร้างเป็นผู้หญิงก็ตามเป็นอะไรก็ตามเนี่ยแต่มันพิเศษยังไงแล้วทำไมถึงเป็นเก้า
โอ้ ค่ะ อ๋อโดยรอบนี้เลยเหรอคะ
อ่า รอบๆนี้ก็จะอยู่ตามตำแหน่งต่างๆ ในบรรดาพระพุทธคุณเก้าประการ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเรียกว่าจุดแรกจุดแรกแต่ทั้งหมดเนี่ยเก้าประการเนี่ยเราสามารถสรุปย่อได้ว่าเป็นพระบริสุทธิคุณ
อ๋อ ค่ะ โอ้
พระปัญญาธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ อ๋อ
นี่คือจุดแรก
ค่ะ
ซึ่งจุดนี้คือ
พระดวงตาทับทิมค่ะ เชื่อกันว่าพระดวงตาทับทิมมีความศักดิ์สิทธิ์มากค่ะคุณหมอศักดิ์สิทธิ์จนถึงขั้นว่าขออะไรก็ได้ขออะไรก็สำเร็จกลายเป็นทุกคนก็เลยแย่งกันรุมเพื่อจะเข้าไปขอค่ะมันเกิดเลยเกิดการแข่งแย่งกันเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดความวุ่นวายค่ะคุณหมอทางการก็เลยทำการแยก
คือเก็บไว้
เก็บไว้เลยแล้วมีเรื่องราวอะไรทางด้านพุทธคุณไหมคะคุณหมอ
พระพุทธคุณประการแรกมีคำว่าอรหังหรือคำว่าอรหันต์นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
พระพุทธเจ้าเป็นผู้เป็นพระอรหันต์ก็คือสามารถตัดกิเลสได้
ค่ะ อ๋อ
ตรัสรู้แล้วก็ตัดกิเลสได้นะคือคำว่าอรหันต์คือเป็นผู้ไกลจากกิเลส
ค่ะ อ๋อ
นี่แหละอืมเป็นอันแรกของพระพุทธคุณคำว่าอรหัง
และนี่คือจุดที่สองค่ะหมอบีจุดที่มีพระพุทธรูปเว่ยซาซอจีค่ะ จุดต่างของพระรูปองค์นี้ก็คือทางด้านบนค่ะหมอบีจะมีรูปปั้นใช่ค่ะที่แต่งเสื้อสีแดงๆแบบนี้นะคะคือเขาบอกกันว่าเป็นรูปปั้นของเราวิทยาธร
วิทยาธร
วิทยาธรเนี่ยเป็นบุคคลที่เรียกว่านั่งสมาธิปฏิบัติกรรมฐาน
อืม
และมีความสามารถในการหาสมุนไพรปรุงยา ทีนี้พอชาวบ้านเขาทราบก็เลยเข้าใจว่าเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วย
อ๋อเขาจะมาขอ
ไม่สบายก็จะมาขอที่นี่เพราะว่าท่านเป็นผู้ปรุงยาหาสมุนไพรค่ะและในทางของหมอบีล่ะคะ
อืม ครับ ในทางพุทธคุณเก้าเนี่ยก็เป็นประการที่สองที่มีคำกล่าวว่าสัมมาสัมพุทโธ
ค่ะ ค่ะ
สัมมาสัมพุทโธแปลว่าอะไรแปลว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้บอกสั่งสอน
โอ้
เรื่องราว
ค่ะ
ทางสัมมาคือทางที่ตรงทางที่ถูก
ค่ะ
จะบอกว่าอริยสัจสี่ ก็ได้ปฏิจจสมุปบาทคือหนทางบอกทางบอกวิชาบอกนู่นบอกนี่ต้องทำแบบนี้นี่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออธิบายให้ฟังแต่ที่พิเศษก็คือพระพุทธเจ้าไม่ได้มีใครสอนท่านตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
พระองค์เอง
นั่นแหละนี่คือใจความสำคัญว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นไหมความทุกข์ทั้งหลายแหล่เข้ามา
อ๋อ
แล้วก็บอกสอน
ค่ะ
นะชาววิทยาสอนใครก็ไม่รู้แหละแต่สิ่งที่ท่านรู้มาเนี่ยคือไอเดียนั่นไอสิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าหนทางแห่งการพ้นทุกข์
ค่ะ คนทุกข์โอ
อืมแล้วท่าน
้
วิ่งขึ้นมาได้เองอ่าเกิดผ่านการวิเคราะห์
ค่ะ
เรียนรู้จนได้วิชามา
โอ้
ก็เป็นที่มาของสัมมาสัมพุทโธครับ
ตอนนี้ค่ะหมอบีอยู่กันที่จุดที่สามค่ะ
ที่สาม
ตรงข้างหลังของเรานะคะเป็นพระพุทธรูปที่ถูกสร้างขึ้นโดยกษัตรีนะคะชื่อว่าพระนางชินซอปูหรือว่าถ้าเกิดคนไทยเวลาไป
ครับ อืม
search จะขึ้นชื่อว่าเชงซอบู ท่านเริ่มใส่ศรัทธาในพุทธศาสนามากจนกระทั่งว่านำเอาทองคำนะคะถวายโดยที่น้ำหนักเท่าตัวของพระองค์เลย
อ๋อนี่คือคนต้นกำเนิดในทำตำงานในตำนานอืมเป็นคนในตำนานบอกว่าอยากจะบูชา
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เอาทองคำ
ค่ะเท่าน้ำหนักตัว
ที่หนัก หนักเท่ากับตัวเองเลยโอ้
ใช่ค่ะ มาถวาย
โอเค
แล้วด้วยความเลื่อมใสศรัทธาไปมากกว่านั้นอีกก็ได้ทำการย้ายคือสร้างพระตำหนักขึ้นมาใหม่
อืม อืม
ใกล้ๆกับองค์เจดีย์ชเวดากองเพื่อที่ว่าลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม ได้เห็น
ได้เห็นเป็นภาพแรกคือองค์เจดีย์ชเวดากองนั่นเอง
ก่อนนอนก็เห็นตื่นก็เห็น
ตื่นก็เห็นใช่ค่ะจะหลับจะตื่นยังไงมองปุ๊บคือเห็นธรรมเลย
อ๋อ ครับ ก็อยู่ในพุทธคุณเก้าประการข้อนี้ก็สำคัญ
ค่ะ
เนาะข้อนี้มีมีคำว่าวิชาจรณสัมปันโน
อ๋อ
อ่าจริงๆมันมีความบอกว่าท่านพระพุทธองค์เนี่ยเป็นคนที่ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ
ค่ะ
ต้องแปลอีกรอบหนึ่งว่าคือท่านมีความเข้าใจและบอกให้เราเข้าใจ ถึงธรรมะตั้งแต่ชั้นได้ทุกชั้นระดับชั้นตั้งแต่ชั้นโลกโลกเป็นโลกุตระ
ค่ะ ค่ะ
เราไปถึงโลกิยะทั้งในทุกมุมมอง
อืม ค่ะ
ในมุมที่แบบใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข เมตตาต่อกันอะไรเงี้ยจนไปถึงขั้นพระนิพพานเลยงั้นก็เป็นการสะท้อนว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องศรัทธาเรื่องการทำทาน
อืม ค่ะ
ก็ตามอะไรพวกนี้จริงๆนะมันก็คือเป็นธรรมะในรูปแบบต่างๆเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าแบบเรียนรู้เนี่ยมันก็จะมีไปถึงขั้นบรรลุพระนิพพานเลย
ยิ่งสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป
อืมก็อย่าเรียกว่าสูงเลยเรียกว่ามันมีความลึกแล้วกัน
อืม อ๋อ
อ่าความลึกของพระธรรมคำสั่งสอนก็คือท่านเป็นผู้ที่ถึงพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ในการสอนในทุกๆมิติ
อืม
อ่าวิชาจารณสัมปันโน
สนับสนุนโดย Magic Farm Fresh คัดสรรสิ่งดีๆ จากวัตถุดิบธรรมชาติ
Best International Travel and Agency.
มาถึงจุดที่สี่แล้วค่ะในการกราบสักการะค่ะหมอบี
ครับ
จุดนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปชื่อว่าซันดอตวีน จุดนี้เป็นจุดที่คนนิยมที่จะมากราบไหว้ขอพรอย่างมากที่สุดเหมือนกันเพราะว่า เบื้องหลังของเราค่ะเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ จุดนี้เป็นจุดที่มีความเชื่อว่าก่อนที่จะประดิษฐานพระเกศาธาตุในองค์เจดีย์ชเวดากององค์ใหญ่ค่ะมีการล้างพระเกศาธาตุชำระล้าง
จะเอามาล้างก่อนแต่ต้องล้างตรงนี้อ๋อโอเค
ที่จุดนี้ใช่ค่ะ ก็เลยว่าใครก็ตามที่ได้มาเนี่ยก็เหมือนกับจะได้จิตใจใสสะอาดได้มีการล้างบาปล้างทุกข์ไป
อืม อืม อืมนะครับ
เป็นจุดที่นิยมค่ะ
ก็เป็นในเรื่องความเชื่อแต่ตรงนี้ก็ด้วยความเป็นแหล่งน้ำเป็นจุดน้ำแล้วเชื่อมต่อไปยังแม่น้ำอิราวดีใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ก็พูดถึงการเดินทาง
อ๋อ
อ่าเรื่องการเดินทางเพราะเราก็เดินทางกันด้วยทางน้ำมีการไหลผ่านไปใช่ไหม
ค่ะ
มันตรงกับคำว่าสุขโต
สุขโตเหรอ
สุขโตแปลว่าผู้ไปดีแล้วผู้ไปแล้วไปจากอะไรอ่ะเดินทางไปก็ดีทางก็คือมรรคมีองค์แปดเดินทางไปแล้วมุ่งไปสู่พระนิพพานแล้ว
อ๋อ
พ้นทุกข์แล้วคือพระพุทธเจ้าเป็นผู้สุขโต
อ๋อ
อ่าก็คือผู้ที่พ้นไปแล้วผู้ไปแล้ว
เหมือนกับแม่น้ำ
อืม
ที่เราใช้เดินทาง
ใช่ก็พัดพาเขาเรียกว่าเดินทางผ่านไปแล้วเพราะจริงๆก็จะมีคติเรื่องเอ่อเรือลำหนึ่งที่มีแปดคนอยู่
ค่ะ
ก็คือมรรคมีองค์แปดเดินทางไปสู่เกาะเกาะหนึ่งอย่างเงี้ยก็เดินทางไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางก็คือพระนิพพานนั่นเอง
อืม และนี่คือพระพุทธเจ้าชินอิสกนะค่ะพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้า คนไทยจะรู้จักกันในชื่อว่าพระตาแพะตาวัว
ตาแพะกับตาวัว
ตาแพะกับตาวัว
ถ้าเข้ามาในตรงศาลานี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีรูปแพะกับรูปวัวอยู่
ค่ะ ใช่ เป็นเรื่องราวที่ว่าเป็นพระธุดงค์สมัยพุกามค่ะหมอบีที่ได้มีอิทธิฤทธิ์แต่ว่าเกิดเหตุทำให้ตาบอด
อืม อืม
ตัวนี้ไม่ได้ระบุเอาไว้แต่ว่าพอตาบอดแล้วเนี่ยเราบรรดาลูกศิษย์อะค่ะก็พยายามไปหาตามาเพื่อที่จะมาใส่แทนเพื่อท่านก็ตั้งจิตว่าถ้าเกิดว่าได้ตามาแล้วอะค่ะแล้วสามารถกลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่งท่านจะสืบทอด
ตามใส่ให้ อืม
พระพุทธศาสนาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา แล้วก็เกิดความอัศจรรย์ตรงที่ว่าพอใส่มาแล้วถึงแม้ว่าจะได้แพะข้างหนึ่งวัวข้างหนึ่งแต่ตากลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่ง
เห็น ครับ
นะคะก็เลยเป็นที่มาว่ามีข้อสังเกตว่าพระพุทธรูปองค์นี้ค่ะจะมีลักษณะตาใหญ่ข้างเล็กข้าง
ตาไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเหมือนของแพะกับของวัว
อ่า ก็จริงๆคือมันตรงกับข้อธรรมพระพุทธคุณเก้าประการในข้อที่ห้า
ค่ะ
ที่มีคำว่าโลกวิทู
โลกวิทูเป็นยังไงคะ
โลกวิทูแปลว่าผู้แจ้งโลกรู้รอบรอบรู้เพราะว่าในเรื่องราวเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยที่คือต้องบอกว่าเป็นผู้รอบรู้เนาะ
อืม ค่ะ
รู้ทุกเรื่องรู้ทุกราวรู้ว่าอะไรคืออะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้แจ้งโลกผู้รอบรู้
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็คือจริงๆก็ในตำนานก็บอกว่า คนคนที่ที่บอกเป็นอาจารย์เนี่ยจะเป็นคนที่เก่งมากมีฤทธิ์มีแบบโอ้ความสามารถเก่งมากๆเลยแต่บังเอิญตาดันบอดอย่างเงี้ยเพราะนั้นถ้าใส่เข้าไปแล้วแปลว่าเวลาเราเป็นผู้รอบรู้แล้วเนี่ยเรารู้แล้วเรามาแจ้งแล้วเนี่ยเราสัญญากับตัวเองว่าเราจะไม่หยุดอยู่แค่เราเราจะแบบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
ส่งต่อความรู้นี้
ส่งต่ออ๋อ
อืมไปบอกให้กับชาวโลกบอกให้ผู้คนได้ตื่นรู้ตามไปด้วย
ค่ะ อ๋อ
ก็ตรงกับคำว่าโลกวิทูครับ
และตอนนี้ค่ะก็คือจุดบริเวณของโพโพอ่อง โพโพอ่องเนี่ยตามคติความเชื่อของชาวเมียนมานะคะก็คือเป็นหนึ่งในบรมครูซึ่งเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์สำเร็จวิชานะคะ ชาวเมียนมาเชื่อว่าเวลาที่ได้มากราบไหว้ท่านโพโปอ่องเนี่ยก็นิยมที่จะมานำลูกประคำมาค่ะหมอบี
อืม
แล้วก็มานับให้ถึงแปดร้อยแปด
อืม
แล้วก็ตั้งจิตให้เป็นสมาธิจิตให้นิ่งเชื่อว่าถ้าเกิดว่าได้มานั่งสมาธิตรงนี้แล้วบูชาท่านโพโปอ่องแล้วนับลูกประคำครบหนึ่งร้อยแปดแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนกับการได้สร้างเจดีย์หนึ่งองค์
โอ้ อืมอืม
อันนี้คือเป็นรูปแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าโพโปอ่องเนี่ยเป็นเป็นบุคคลที่คอยปกปักคุ้มครองและคอยสืบทอดศาสนา
อืม
มามาจนถึงปัจจุบันอันนี้คือตามคติความเชื่อ
โอเคถ้าในทางพระพุทธคุณเก้าประการ
ค่ะ
นี่ก็เป็นพระพุทธคุณประการที่หก
หกอ่ะ
ประการที่หกเนี่ยเราจะได้ยินว่า อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
นี่คืออยู่ในบทสวดหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ ใช่
อ๋อ
จากโลกวิทูเป็นอนุตตโรปุริสธรรมสารถิแปลว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ถึงพร้อมในการที่จะสอนสั่งผู้อื่นท่านเป็นสารถีคือท่านรู้ว่าใครควรสอนยังไง
ค่ะ อื ม ค่ะ
เออเพราะนั้นท่านบำเพ็ญบารมีมาครบแล้วบางคนดื้อต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนมีศรัทธางมงายเยอะต้องสอนด้วยอะไร
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คือรู้อินทรีย์พร้อมใครต้องสอนแบบไหนอะไรไงเนี่ยก็คือรู้ว่าจะต้องสอนอะไรยังไงก็คือคนที่เก่งสรรพวิชานู่นนี่นั่นเนี่ยจะสอนจะบอกอะไรไม่ใช่
อืม ค่ะ
สอนเรื่องเดียวกันหมดพูดแบบเดียวกันหมดกับทุกคนมันไม่ได้ไง
ไม่ได้ ค่ะ
อืมนี่ก็เป็นความเรียกว่าเป็นพระพุทธคุณประการที่หกที่สำคัญที่เราจะพูดอะไรยังไงกับใครจะสอนยังไงใครเนี่ยจะให้ใครเชื่ออะไรไงต้องมีศิลปะ
อ๋อ
ที่แตกต่างกัน
เรียกว่าศิลปะในการพูดและศิลปะในการมองคนด้วยไหมคะ
อ่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถพูดให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเราได้ทั้งหมดแต่มีพระพุทธเจ้าคนเดียวเท่านั้นที่สามารถพูดหรือสั่งสอนอะไรเงี้ยได้ทุกรูปแบบได้ครบ
ค่ะ โอ้
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิครับ
ภาษา
เพราะบ้านคือเพื่อนที่พร้อมช่วยคุณ สินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม Magic Farm Fresh คัดสรรสิ่งดีๆ จากวัตถุดิบธรรมชาติ
ร้านยำคุณแม่ อร่อยแซ่บนัว
พระพุทธรูปองค์ที่เจ็ดค่ะองค์ฉินมัทีพญา
อืม
ซึ่งตามตำนานของชาวเมียนมานะคะหมอบีว่ากันว่าถูกสร้างโดยกษัตริย์ชื่อว่าชินมัที
อืม โอเค
แล้วพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในพระสมปรารถนา
อืม
เพราะว่าตอนที่ท่านสร้างไว้เนี่ยนะคะท่านได้ตั้งจิตเอาไว้ว่าใครก็ตามที่มากราบสักการะขอพรค่ะจะได้ความสมประสงค์เหมือนกับชื่อองค์องค์ฉินมัทีเลย
โอเค
แล้วก็ทีนี้กลายเป็นว่าใครก็ตามที่ต้องการได้เลื่อนขั้นค่ะเลื่อนขั้น
เอาเหรอ
อยากได้โปรเจกต์ใหญ่ๆใหม่ๆ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
จะมาขอที่เพราะว่าความพิเศษนั้นคือองค์ชินมัทีเนี่ยค่ะตั้งอยู่ใกล้กับ เจดีย์นอจีก็คือเป็นเจดีย์องค์พี่
องค์พี่
ก่อนที่จะประดิษฐานพระเกศาธาตุที่ชเวดากองในปัจจุบันจะมีการสร้างเจดีย์องค์พี่ซึ่งอยู่ติดกันนี่เอง
คือเหมือนเอามาพักไว้ก่อน
พักไว้ก่อนใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นจุดที่ว่าได้พรด้วยแล้วก็ได้พรแบบอันดับต้นๆเพราะอยู่ใกล้กับเจดีย์องค์พี่แบบนี้ค่ะ
อืม โอ้ อ่านี่คือในทางพระพุทธคุณเก้าประการเนี่ยตรงกับข้อที่เจ็ด
อืม
สัทธาเทวมนุษสานัง
อ๋อ
อ่าก็คือบอกว่าพระพุทธเจ้าอ่ะไม่เลือกชนชั้นวรรณะ
ค่ะ
สอนหมดทุกคนทั้งคนสัตว์เทวดาเทพเปรตสอนหมด
โปรดสัตว์ทั้งหมด
โปรดทั้งหมดไม่มีเลือกว่าคนนี้ควรสอนคนนี้ไม่สอนอันนี้มนุษย์อันนี้ไม่ใช่มนุษย์มันก็จะสอนหมดก็คือไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
ค่ะ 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 อื
อ่ามามันที่มาคำว่าสัทธาเทวมนุษสานัง
ม เทวมนุษย์สานังนั่นเองค่ะ ตอนนี้เรามาถึงพระพุทธเจ้าลำดับที่แปดกันแล้วค่ะหรือว่าพระพุทธและปะและนั่นเอง
ครับ
หรือที่รู้จักกันในนามพระพุทธเจ้ากับกุสันโธ
ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกในภัทรกัปนี้
อ๋อแต่ว่าปางนี้เนี่ยค่ะหมอบีเห็นว่าจะไม่เหมือนปางอื่นๆ
อ่า ครับ
ปางอื่นจะลักษณะสมาธิบ้าง
อ่า
มารวิชัยบ้าง
อ่าแต่นี่
นะคะแต่ที่เป็นเป็นลักษณะการหงายมือ
อ่า
อ๋อแล้วก็ทำทำนิ้วแบบนี้นะคะ
อ่าเหมือนให้ให้พรอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ถ้าเกิดหาทางออกไม่เจอ
อืม
อยากจะได้ความแก้ไขในชีวิตเนี่ยนะคะอยากได้พรอันประเสริฐก็จะมาขอจากพระและปอและนั่นเอง
อืม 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 ครับหาทางออกชีวิตไม่ได้
ค่ะ
ต้องมีคนมาชี้ทางออก
ค่ะ
ใช่แล้วนี่ก็เป็นทิศตะวันออกด้วย
อ๋อพอดีเลย
อ่า ครับ
ของทางพระบรมเจดีย์ชเวดากองถ้าเกิดเดินมาตรงบันไดทิศตะวันออกจะเจอพระพุทธเจ้าลำดับที่แปดองค์นี้เลย
ครับ ซึ่งในทางพระพุทธคุณเก้าประการพระพุทธคุณอันที่แปดที่เราสวดมาเนี่ยจะเป็นคำตกคำว่าพุทโธ
โอ้ ค่ะ โอ้
พุทโธแปลว่าผู้ตื่น
ค่ะ
ผู้ตื่นตื่นอะไรอ่ะตื่นแล้วตอนนี้ตื่นแล้วเข้าใจโลกแล้วเข้าใจแล้วว่าโลกจะเป็นอะไรยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจแล้วเราไม่บังคับไม่ฝืนไม่พยายามมีการอุปทานยึดมั่นถือมั่นตื่นจากกิเลสแล้วเราจะพบทางออกในทุกๆเรื่องทุกๆราว
ค่ะ อ๋อ
นี่ก็คือความหมายของ
ลำดับที่แปด
อ่าพุทธคุณเก้าประการในลำดับที่แปด้
โอ
พุทโธครับ
และเราก็มาถึงจุดที่เก้ากันแล้วค่ะหมอบี
ครับ
ชื่อว่าพระพุทธรูปปตาชินค่ะ มีความเชื่อว่ามีพลังเหนือธรรมชาติ
อืม
ประกอบกับตรงบริเวณพระพระนารายณ์หรือว่าหน้าผากเนี่ยค่ะมีการบรรจุแร่ประหลอดเข้าไปด้วย
แร่ประหลอด
เอาไปทำอะไรคะหมอบี
คือก็เป็นความเชื่อคนโบราณโบราณเนาะ
ค่ะ
ในประเทศไทยก็เหมือนกันเขาก็จะใช้ประหลอดเนี่ยบรรจุไว้ในแบบพวกบรรดาวัตถุมงคลนู่นนี่นั่นเขาเชื่อว่ามันสามารถสื่อสาร
อืม ค่ะ
สื่อสารหรือว่าทำให้พลังมันแผ่ออกไปได้เยอะอะไรเงี้ยก็ก็ว่ากันไปอืม
อ๋อ ค่ะ
แต่ในทางพระพุทธคุณเก้าประการนี่คือประการสุดท้ายที่เราสวดกันว่าภควา
ค่ะ พระควา
ภควา
ก็คือองค์นี้
ก็คือภควาเป็นการบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถจำแนกแจกจ่ายธรรมะไปได้อย่างทั่วถึงได้อย่างกว้างขวางด้วยสิ่งที่ท่านรู้
อ๋อ
เพราะนั้นก็สามารถแผ่เผยแผ่ไปได้กว้างขวางไปได้ก้าวไกล
ค่ะ อืม
นี่ก็คือคำว่าภควาครับ
อ๋อ
ทั้งหมดทั้งมวลมาถึงภควาองค์สุดท้ายเนี่ยคือพระพุทธคุณเก้าประการที่เราสวดกันสวดกันมาตั้งนานอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน้สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติครับ
ค่ะ ค่ะ โอ และนี่ก็คือพระพุทธคุณทั้งเก้านั่นเองค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะ เวลาสองสัปดาห์ผ่านไปไวมากค่ะคุณหมอบี เป็นทริปที่ถือได้ว่าทั้งอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจมากค่ะ
เรารู้สึกชุ่มฉ่ำแช่มชื่นหัวใจ
ค่ะ
เพราะเห็นศรัทธาของผู้คน
อ๋อ ค่ะ
เห็นการกระทำของผู้คนที่ประกอบด้วยศรัทธา
ค่ะ
แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งที่มันแฝงอยู่ในเรื่องราวต่างๆ
และสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะติดตามรายการทัวร์ดีๆแบบนี้ค่ะ สามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ best international dot com หรือทาง Facebook Fanpage TikTok มีนะคะ YouTube ก็มีค่ะหมอบีช่อง
อืม
Best Channel นั่นเองนะคะ
อืม
ขอบพระคุณนะคะ สายการบินนกแอร์ บินตรงเลยค่ะ คุณหมอบี จากดอนเมืองมาจนถึงย่างกุ้งใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆ
ชั่วโมง
โอ้โห สบายมากเลย พร้อมกับโรงแรมดีๆของเรา โรงแรมสมิธพาร์ควิวย่างกุ้งค่ะ ห้องสวยสะอาด วิวดีด้วยเพราะเป็นวิวมงคล วิวของมหาธาตุเจดีย์เจดีย์ชเวดากองนั่นเองค่ะ
เห็นวิวนี้เลย ติดตามรายการดีๆอย่างนี้นะครับทางททบห้า
ค่ะ
ดูช่องห้ากดเลขห้านะครับกับรายการบันทึกท่องเที่ยว
ค่ะ ท่องเที่ยว
เวลาดีๆกำลังแหม
หมอเจาะเลย
แฮปปี้เลย สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทุกๆวันเสาร์นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ยังไงแล้วเวลาหมดจริงๆแล้วค่ะ เราสองคนก็ต้องขออนุญาตกล่าวอำลา โดยใช้คำว่า มิงกะลาบาะ
กะลาบา
เปิดประตูสู่เมียนมา บินตรงสู่ย่างกุ้ง สักการะสามมหาบูชาสถาน พระมหาเจดีย์ชเวดากอง พระมหาเจดีย์ชเวมอดอ พระธาตุอินแขวน ขอพรเทพทันใจ เดินทางทุกสัปดาห์ เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจติดต่อ Best International หรือแฟนเพจ Best International หรือติดต่อตัวแทนจำหน่ายที่มีสัญลักษณ์ Best ใกล้บ้านท่าน
สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับโครงการ จี เอส บี Smart Homestay Homestay มีสไตล์ภายใต้โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพครับ ซึ่งเป็นโครงการที่จะช่วยยกระดับชุมชนให้มีความเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิม โดยพัฒนาชุมชนที่มีความพร้อม มีศักยภาพด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ รวมไปถึงถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อพัฒนาให้กลายเป็นโฮมสเตย์ที่มีมาตรฐาน เพื่อยกระดับโฮมสเตย์ไทยให้ก้าวไกลสู่สากลครับ และวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับบ้านไร่กองขิงโฮมสเตย์จังหวัดเชียงใหม่ครับ
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่สมศักดิ์อินทชัยชุมชนบ้านไร่กองขิงโฮมสเตย์เชียงใหม่ครับปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมาบ้านไร่กองขิงมีการเปิดหมู่บ้านท่องเที่ยวชุมชนเรามีกิจกรรมที่มีความหลากหลายและก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เคียงกับชุมชนนะครับเราจึงมีแนวคิดว่าเราน่าจะมีบ้านพักโฮมสเตย์เพื่อมาบริการให้กับนักท่องเที่ยวครับนักท่องเที่ยวที่มาบ้านไร่กองขิงนะครับท่านจะได้มีกิจกรรมก็คือเรื่องของการปั่นจักรยานในเส้นทางอุโมงค์ต้นไม้ไปสัมผัสดวงอาทิตย์โตๆที่เนินราชพฤกษ์นะครับหลังจากนั้นแล้วท่านก็กลับมารับประทานอาหารเช้าอาหารธัญพืชเพื่อสุขภาพนะครับที่บ้านไร่กองขิงครับต้องขอขอบคุณสำหรับธนาคารออมสินนะครับที่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับบ้านไร่กองขิงนะครับวันนี้เราได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้เรามีโอกาสในการพัฒนาเรื่องของที่พักอาศัยเรื่องของความปลอดภัยเรื่องการใช้สื่อต่างๆตลอดจนการให้บริการให้ประทับใจผู้มาเยือนนั่นเองหรือว่าคนที่มาพักโฮมสเตย์ของบ้านเรานะครับ ท่านสามารถติดต่อพวกเราได้นะครับที่ Facebook นะครับชมรมส่งเสริมท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านไร่กองขิงนะครับหรือ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หก ห้า สอง และ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง
และนี่คือหนึ่งในโครงการ จี เอส บี Smart Homestay Homestay มีสไตล์ภายใต้โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพครับ ขอบคุณธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้ และมีโอกาสลุกขึ้นสู้อีกครั้งครับ และในสัปดาห์หน้านะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ แต่จะเป็นที่ไหนนั้นฝากติดตามชมด้วยนะครับ โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพ มีรายได้ เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม